สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Opinion Reward นะครับอ่ะในส่วนของแอปนี้ นานๆเพิ่งมาทีนะครับ อันนี้วันที่ สิบสาม นะครับอ่ะมาดูประวัตินะ ในส่วนของประวัติโอ้โหเกือบ เก้า วันนะครับเพิ่งจะมานะครับ ล่าสุดก็คือมาวันที่ สี่ สิงหานะครับ ตอนนี้ก็วันที่ สิบสาม ละ ปกติ สาม วันมาครั้งนะครับ อันนี้ เก้า วันเลยนะ ก็ค่อนข้างนานนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวทำเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีเราก็ทำเสร็จนะครับ ได้ สาม บาทนะ สามบาทแปดสตางค์นะครับ กีฬา คุณเล่นกีฬาประเภทไหน อ่ะอันนี้ผมเล่น อ่ะก็เอาฟุตบอลแล้วกัน เมื่อคุณนึกถึงฟุตบอลคุณจะนึกถึงแบรนด์ไหน ก็จะเป็น Nike Adidas Adidas แล้วกัน ก็ค่อนข้างพอใจครับตอบสามคำถามก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ได้มาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่าสามบาทกับแปดสตางค์นะครับ ขอแคปหน้าจอนิดหนึ่งอ่ะโอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ยอดเงินมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีวันหมดอายุนะ ก็อยู่ตรงนี้ครับหนึ่งปีนะครับ จะหมดอายุ ถามว่าใช้ยังไงนะครับ เราก็เอาไปใช้ในส่วนของการเติมเกมหรือว่าไปใช้ที่มันซื้อของใช้ Google Google Pay นะครับ มันจะรวมกันนะครับกับเขาเรียกว่าเรา Wallet นะ มันจะถอนรวมกันนะครับ อันนี้ผมลองถอนดูละอ่าไม่ใช่ถอนนี่ผมลองจ่ายดูแล้วนะครับมาดูในส่วนของเมลนะครับอ่ะในเมลเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจ่ายวันที่ สามสิบเอ็ดครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะ ก็ใช้ Google Pay นะครับจ่ายอ่ะก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ผมเติมในส่วนของเกม Line Ranger นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยคอลโบ Line Ranger เกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับอ่ะก็เติมไป อันนี้มีสองยอดนะครับอ่ะแล้วก็เงินที่ผมมันเหลือใน Google Pay อยู่ สอง บาทกับอ่าสามสิบหก สตางค์นะครับ มันก็ไปจ่ายรวมกับในส่วนของ Wallet นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจ่ายรวมกัน อันนี้ก็เติมคอลโบพี่ต้องเทพเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเติมไปอ่าสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ มันก็จะแยกให้นะครับ ในส่วนของ Wallet ก็ต่างหาก ในส่วนของ Google Pay ก็ต่างหากนะอ่ะเนี่ย Google Pay Google Pay เนี่ยสองบาทสามสิบหกสตางค์ในส่วนของอ่า True Wallet ก็จะจ่ายไปสองร้อยสี่สิบหกบาทกับหกสิบสตางค์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมจ่ายไปสองยอดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ